ตอนนี้นะครับเราถึงอำเภออู่ทองแล้วนะครับ เราจะแวะปั๊มกันเติมน้ำมันเพราะตอนนี้ ดูนะครับ น้ำมันตกเกเลย ตอนนี้เป็นเวลา 6:27 นาทีไปอีก
ดีไหมเนี่ย
เราจะแวะปั๊มใหม่กันนะครับเรายังไม่เคยแวะปั๊มนี้เลยเพราะเขาเพิ่งเปิดให้บริการครับ
ไม่รักดีหรือยังไง คนไม่ดีหรือไงถึงจะมอง ตกลง ฉัน
นั่นครับปั๊มอยู่ข้างหน้าเราทางขวามือ
ต้องยูเทิร์นไหมเนี่ย
ไม่ต้องยูเทิร์นไม่ต้องยูเทิร์นเปิดไฟเลี้ยวก็เข้าได้เลย นี่นะครับ อำเภอด่านช้าง กลวยนะครับผม ระวังรถหลังนะตีไฟเลี้ยวขวาเลย
อ๋อถนนสองเลน
สองเลนจ้า เตรียมเข้าปั๊มนะจ๊ะ
น้ำมันหมดจริงๆอ่ะ
เข้าปั๊มไปจอดตรงหน้าห้องน้ำก่อนทำฟอร์มตะ แล้วเดี๋ยวถอยมาเข้าปั๊มสิ เข้าข้างหน้าก็ได้ นี่มันทางออกเขาหรือเปล่า
ทำไม เขาจัดงานอะไร
ฮะเขาจัดงานอะไรอะ
ครอบครัวเขา
ไปจัดจอดตรงนู้นจอดนู้น จอดหน้าเซเว่นนั่นแหละ มึงไปไกลปะ จอดตรงตรง ตรงถอยหลังไหม อ้าว แล้วนะครับตอนนี้น้ำมันของเราเกิดหมดขึ้นมาครับ
ดี ตังค์เหลือเท่าไหร่
ไม่เหลือเลย
ถามอีเมลตังค์เหลืออะไร
นี่นะครับปั๊มอู่ทองครับ ตาให้มาถามว่าตังค์เหลือเท่าไหร่ ตังค์เราเหลืออยู่31 บาทน้ำมันหมด ไปได้ประมาณ30 โล ถึงอู่ทอง
70 โลวันไรอ่ะ
โอ้คันนั้นมาไวมาก ปั๊มนี้ครับ ปั๊มอู่ทองเปิดใหม่
เหลือเท่าไหร่
นี่เงินก้อนนี้นะครับเหลือเท่านี้
เบียร์มีเท่าไหร่
มีเท่านี้
ไหนดิของมึงมีเท่าไหร่
เนี่ยหน้ารถ
60น่าจะพอนะ200
เรามีเท่านี้
60 70 80 60 70 80 90
ไปซื้อขนมปะ พี่ตาในบัตรเซเว่นหนูมี100กินอะไรไหม
แล้วแต่
ก็ไปซื้อดิ
เฮ้ย
กินแล้ว
กูนับผิด
ทำไม
ตังค์กูเหลือ40
มันเกิดปัญหาตอนที่ตังเราอะ
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับตังเราไม่พอ
ไอ้นี่ไอ้วะ ลืมตังค์ไอ้
อะไร ไหน
พี่แฟนอีเดียเมื่อก่อนเนี้ยไอ้อ้วนๆอ่ะ ที่มันเติมตุ๊บปัดๆอ่ะ
อ้าวแล้วมึงไม่รู้จักเขาปะล่ะ
รู้จ้า
ยืมตังค์เขาดิ
เท่าไหร่
200แล้วเขาบ้านเขาอยู่ไหน
บ้านเขาอยู่เลยบ้านกูนิดเดียว
อ้าวไปยืมเขาเลย
พี่เขาชื่ออะไรวะ
ให้กดไหม
มันไม่ติดอ่ะ
พี่เขาชื่อพี่อะไรวะ
สตาร์ทรถเปล่า
นี่บอกถามอีเมลรู้จักพี่คนนี้ปะ
สีฟ้า
กะเขาจะไปหรือเปล่ากายเขาจะไปแล้วหรือเปล่า ถามมันรู้มัน
ท่านที่แวะเข้ามาเนี่ย
สตาร์ทได้แป๊บ
ปวดท้องหรือว่า ยังไม่ได้ขับถ่ายอะไรนะครับขออภัยด้วย หน้านี้นะครับมีห้องน้ำอยู่นะครับแวะกันเข้ามาได้ก่อนนะครับแวะเข้ามา
มึงก็ไปถามเขาสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เขาชื่อ
ทอง
อ่ะ
ก็ในปั๊มใหม่อ่ะ
กาย
หรอ
นี่นะครับเราอยู่ปั๊มใหม่เราตังเราเหลือเท่านี้ครับ
แล้วนะครับ
ตังเราไม่พอ แต่เรารู้จักคนคนหนึ่งครับ แต่ยังไม่กล้าไปขอเขา
ไหนดีนะ มองหา เพื่อนหรือว่าญาติ ไม่ได้นะครับนี่มาติดต่อนะครับที่ด้านซุ้มด้านหน้านี้นะครับ
นั่นนะครับพี่คนนั้นนะเรารู้จัก
รับนะครับแล้วก็ช่วยหาโต๊ะให้กับท่านนะครับที่ว่างเยอะเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ครับ
มึงรู้จักมึงไปยืมสิ
กูเคยขึ้นรถคันเดียวของเขาแต่กูไม่เคยมานี่เลย
พี่อยู่บ้านเกาะสงวะ
สวัสดีครับพี่
ตังค์ผมหมดอ่ะ
100 กว่าบาททุกท่านด้วยนะครับ
ร้อยเติมได้เลย
ร้อยเติมได้
ไม่รู้
ไปเข้าห้องน้ำมั่งดิ
ไปห้องน้
วัน
ใช่
ครับเมื่อวานนี้
มึงดูป้าย
แต่วันนี้
ป้ายเลย
ำไม่เห็น
แพ้
เทศกาลปีใหม่อยู่นะครับเป็นวันที่2ก็ถือโอกาสวันปีใหม่
เขาไปเยี่ยวก่อนนะ
แขกผู้มีเกียรติ